สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบกับสาวนุ้ยกับสาวปามุ้ยเนาะเอาไปกินตำบักหุ่งกับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะพี่น้อง มื้อนี้มีตำบักหุ่งแล้วก็ ดอกแดงเนาะ สาวปามุ้ยก็กินอย่างเดียวเลยเพิ่นบ่เว้าหยังเนาะจักเพิ่นเป็นห่าหยังก็บ่รู้เนาะ มื้อนี้สาวฝนกับสาวกล้วยก็บ่ได้มาซ้ำเพราะว่าเพิ่นคาเวียกเนาะเพิ่นคาไป สาวฝนเพิ่นคาไปไปเว้าเรื่อง โจรงัดร้านสาวฝนไปไปจับโจรได้แล้ว ตอนนี้กับสาวฝนขึ้นห้องการคุณตำรวจมื้อนี้ เออเขาที่โจรงัดร้านสาวฝน เอาแล้วเขาเรียกแล้วเลยบ่ได้มา ส่วนสาวกล้วยมันขายต้มน้ำส้มขายพี่น้อง อืม อืม แล้วก็มาปิ้งไปซะ หัวห้อง กับแกงเนาะ เออแล้วเอางอ อืมจริง มันจะเป็นเหมือนสีข้าวฝุ่นก็เขากล้วยขึ้นมาแล้ว พอเห็นผมว่า คนนี้คาเรีย ถ้าคนเคยเอาเป็นสเปคกันอีก ถึงไปเรียก อืมเขากินแบบบ่ปากว่า ประมาณแบบนั้น อืมอืม อืม เขียบหมูไปหาหมูเนาะ เป็นเขียบหมูเก่ามันหยาบเริ่ม คิวแห้งแล้ว พอมันจะแนมเกินไป ก็เลยเป็นทานัง อืมมัน อืม พี่น้องเห็นพี่น้องหลายๆแล้ว อืม อืม ฝนสิตกแน่ฟ้าห้องฟ้าห้องฝนฝนเริ่มสิตกแล้วพี่น้องฟ้าห้องแต่ แต่เมื่อคืนห้องห้อง ทำมาแหละฝนตก ก็ฟ้าร้องมากเลย แหละ อืม พี่น้อง มีคนกลายมาเพิ่นบอกว่า ถ้าหลินตอกแตกอยู่ทุ่งนา อิหยังคือตอกแตกตอก มีจ้างกับปุ้น หมูไข่เนาะ มีหนังมะนาว เป็นหยังมะนาวเพิ่น อืม โอ้ยเผ็ดแห้งอ่ะ ชอบนี้ชอบกัน ไม่ไหวเผ็ดมากเลย หมักลองกองดีกว่า อ้าวเผ็ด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  เผ็ดแห้งพี่น้อง ตำแบบ ถ้ามันถ้ามันเผ็ดหลายๆแบบ จะไปแดกดิบใส่กระปู นัวค่ะ ตำแบบ อีสานอีสาน พี่น้องต้องมาซิมอยู่ตำบักหุ่งต้องมาซิมอยู่ฝั่งลาว จึงรู้ว่ารสชาติดั้งเดิมของตำบักหุ่ง เป็นแบบนี้ ใส่ปลาแดกดิบ ใส่ตอนปลาแดกแล้วก็ฉีกตอนปลาแดกถ้ากินหลายๆคนแฮ่งสิแซ่บพี่น้อง เอามือจก จกกระปุ้น มาใหม่ จกให้มันกิน ถ้ากินหลายๆคนแฮ่งสิแซ่บพี่น้องเอาแบบกินแค่สองคน เริ่มค่ำเริ่มมืดแล้ว เฮาเที่ยวมาเฮาเที่ยวแต่มาถ่ายอยู่ทุ่งนาเพิ่นจน เพิ่นสิบอกว่า ทุ่งนานี่เป็นของเราแล้ว เฮาสิถ่ายจนข้าวสุกเนาะพี่น้อง เฮาสิถ่ายจนไปฮอดเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองข้าวสุก เฮาอาจจะได้เกี่ยวข้าวช่วยเพิ่นก็ได้ เอามาถ่ายอืม เฮาอาจจะได้ถ่ายตอนที่ เพิ่นเกี่ยวข้าวให้พี่น้องเบิ่งอีก เพราะมื้อนะ ตอนนี้เห็นเพิ่นมาหว่านปุ๋ยอยู่เจ้าของเจ้าของนาเพิ่นมาหว่านปุ๋ยอยู่ แต่ก็มาปั้นคันนาแต่บ่เห็นเพิ่นช่วงนี้เนาะ เพิ่นบ่ได้ออกมาติบ่ ก็บ่ค่อยเห็นเพิ่น เรามาค่ำแล้วบ่ค่อยเห็นเพิ่นเพิ่นบ่ได้ออกมา เพิ่นบ่ได้ออกมาเบิ่งนาเพิ่น พี่น้องตอนนี้เราก็กินอิ่มแซ่บนัวเนาะ กินแบบบ่ปากบ่เว้า กินแบบให้พี่น้องเดาว่าเฮาสิเฮ็ดหยัง แล้วก็เผ็ดไปนำพี่น้องสำหรับคลิปนี้เราก็สิมาจบเรื่องไว้เพียงเท่านี้เนาะเพราะว่ามืดฟ้ามืดฝนแล้วฝนสิตกค่ำซุเราแล้วเนาะเผื่อเราสิขนเครื่องขนของไป ขนสาดขนถ้วยขนบวกอีกเนาะพี่น้อง เพื่อสิขนหลายๆสิ่งหลายๆอย่างกลับเรือนกลับซานกลับสวน ส่วนเช้ามื้อก็ต้องกลับร้านเพิ่นร้านเพิ่นก็ไกลออกไปแต่สวนประมาณสี่ห้าหลักไกลเติบเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวนุ้ยกับสาวปามุ้ยก็สิจบไว้เพียงเท่านี้ฝากพี่น้อง เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราหน่อยเด้อ อุ๊ยสาวนุ้ย อิ่มนะพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้เราฝากกดติดตามช่องเราหน่อยเด้อ แล้วก็ฝากติดตามเบิ่งคลิปต่อๆไปว่าพวกเราสิอ่ามอบความสุขความบันเทิงอิหยังให้พี่น้องเบิ่งอีกเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสบายดี